สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับเกม Guitar Girl part ที่ 6 แล้วนะครับผมก็ จะแบบว่าไม่น่าเชื่อว่ามาถึงขนาดนี้ได้นะครับผม Guitar Girl part ที่ 6 นะครับผมก็ตอนนี้ก็ ผมก็จะพูดว่ารู้สึกยินดีเหมือนกันนะครับผมที่ได้ทำ Guitar Girl part นี้นะจ๊ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ครับผมเราจะไปตรงเพลงครับ แล้วก็ครูเชียร์เธอเสมอนะสาวน้อยนักกีตาร์โอเคครับผมเอาละวันนี้เราจะมาอัพผู้ติดตามกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้มีหัวใจอย่างบานเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพไปที่ครูประจำชั้นก่อนแล้วกันนะครับผมจะลองดูว่าครูประจำชั้นมีอะไรปลดล็อกไหมมั่ง โอเคครูประจำชั้นรู้สึกว่าจะยังไม่ตอบโต้โอเคต่อไปเพื่อนของจอยแล้วก็เพื่อนที่ร้านสะดวกซื้ออัพ เพื่อนของจอยทักมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ครับผม ไปไปไปเยอะเลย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 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว ยังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวต้องอ่านแล้วเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนเพลงแป๊บนึงนะครับผมเพลงนี้ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์หรอกแต่ไอเพลงต่อไปอ่ะมันกำลังจะมาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับมา ต่อไปเราจะอ่านเพื่อนร่วมชั้นของจอยนะครับผม พอเลิกเรียนแล้วเธอมาช่วยรับฉันหน่อยได้ไหมอ้าว เกิดอะไรขึ้นนะได้สิเธอเป็นไงบ้าง เมื่อกี้เธอหกล้มอย่างแรงเลยนะโอ้หกล้มเหรอฉันรู้สึกอายมากกว่าเจ็บซะอีก <laughs> ครูพยาบาลบอกว่าอาการของฉันไม่แย่มากนะฉันเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลแค่ต้องใส่ยาฆ่าเชื้อที่แผลเท่านั้น ขอดูแผลหน่อยครับ แผลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มีโบอยู่ด้วยนะครับผม ฉันดีใจที่เธอไม่เป็นไรนะ วันนี้ฉันต้องวิ่งไปโรงอาหารไม่ได้แล้วล่ะ เธอควรจะค่อยๆเดินนะวันนี้ ฉันวิ่งไปซื้ออาหารเที่ยงให้เธอได้ทุกเมื่อเลย ฮ่าฮ่า เธอจะวิ่งไปซื้อให้ฉันเหรอฉันไม่เคยเห็นเธอวิ่งมาก่อนเลยฮ่าฮ่าซึ้งใจจังเลย ก็ฉันไม่อยากให้เธอเข้าโรงพยาบาลเพราะวิ่งไปโรงอาหารนี่นา ฉันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ฉันจะค่อยๆเดินทั้งวันเลย งั้นเธอฝากซื้ออาหารเที่ยงไหมฉันหน่อยได้ไหม ได้สิถ้าเธอบอกฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันจะแวะไปหลังจากนั้นนะ โอเค โอ้โหจอยนี่สุดๆเลยหกล้ม โอเคครับผมมารู้สึกจะมีรูปด้วยนะครับผมปลดล็อกรูปใหม่ครับผมเป็นรูปอัลบั้มนี้ครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ผู้ติดตามผมจะอัพ หัวหน้าห้องแอมเบอร์บ้างละ ไม่ได้อัพเลยหัวหน้าห้องแอมเบอร์เนี่ย โอเคหัวหน้าห้องแอมเบอร์โอ้โหพออัพไปอัพมาเดี๋ยวเลย นึงนะโอ้ยโคตรจะไอโอเคไปที่หัวหน้าห้องแอมเบอร์นะครับผมหัวหน้าห้องแอมเบอร์บอกว่า โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาโอเคผมเฮ้ยเธอเหลือเวลาส่งใบสมัครอีกแค่3วันนะเธอตัดสินใจได้ยัง ขอโทษทีฉันยังตัดสินใจไม่ได้เลยไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันขอโทษทีที่กดดันเธอฉันอยากเห็นเธอแสดงจริงๆน่ะ อ๋อ ฉันแค่ต้องส่งใบสมัครให้ทันเวลาใช่ไหมใช่เธอขอใบสมัครจากครูได้เลยหรือฉันจะไปให้ของมาก็ได้นะคือเหมือนแบบว่าถ้าเกิด ตัวเราอะขอจากครูไม่ได้แอมเบอร์จะมาให้นะครับผมโอเค โอเคขอบใจมากเลยนะ โอเครู้สึกจะ แจ้งแล้วนะครับผมมาแล้วเริ่มแบบ เดี๋ยว อ้าวพอหัวหน้าห้องปุ๊บ จู่ๆคนที่จอยนะครับผม เธอตัดสินใจได้หรือยังอะว่าเธออยากจะไปสมัครจริงๆนะ อ๋อคืออยากให้สมัคร ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากสมัครหรอก แต่การต้องแสดงต่อหน้าทุกคนทำให้ฉันกังวลน่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกเธอเก่งพออยู่แล้วฉันมั่นใจว่าเธอจะไม่เป็นไรตราบใดที่เธอเล่นตามปกติ เธอคิดว่าฉันทำได้เหรอ แล้วถ้าฉันทำพังล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลเหมือนกัน ฉันคอยดูเธออย่างใกล้ชิดมาสักพักแล้วและฉันมั่นใจว่าเธอทำได้แน่นอน ขอบใจมากที่บอก ก่อนหน้านี้หัวหน้าห้องจะถามว่าฉันสมัครยังไง ไว้ตัดสินใจได้แล้วฉันจะบอกเธอนะโอ้เธอเก่งเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฉันจะรอฟังข่าวดีเลยล่ะเอาละมา คือตัวเราอะเหมือนจะแบบขาดความมั่นใจนิดนึงตอนนี้อัพไป5นาทีแล้วครับ ขาดความมั่นใจอยู่ผมจริงๆผมต้องอัพประธานนักเรียนแล้วนะทำให้เรื่องเดินต่อไปผมขออัพเพื่อนแอลก่อนนะครับผมว่าเพื่อนแอลจะพูดอะไรบ้าง เพื่อนแอล โอ้โหนี่ขนาดอัพขนาดนี้เพื่อนแอลยังไม่ตอบมาเลยเหรอเนี่ยเพื่อน โอ้โห ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 99,000 แล้ว จะถึงแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะอัพรุ่นพี่ผู้เงียบขรึมนะครับ รุ่นพี่ผู้เงียบขรึมมีอะไรทักไหมจ๊ะ มีอะไรทักไหมไม่มีทักครับโอเค3วันครับ มาดูกัน ฮะโอ้กีตาร์ใหม่ น้ำเงินแม่น้ำนาย กีตาร์แม่น้ำน้ำเงินแม่น้ำนายเดี๋ยวพอขอดูกีตาร์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับผม อู้ เอ้ยก็ได้อยู่นะอ๋อลืมเปิดเอฟเฟกต์ <laughs> ลืมเปิดเอฟเฟกต์คือปกติผมจะเปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะเวลา cast นะแต่ว่าไม่ได้เปิดไงเพราะว่า ผมอัดเพลงด้วยประเด็น โอเคมา ตอนนี้ผม login มากกว่า1ครั้ง มาตรงนี้ครับพลังเชียร์ จะติดตามถึงเลเวล 7,000 เอาละ นี่ครับผมมีคนมาช่วยครับผมรุ่นพี่ผู้เงียบขรึมฉันหวังว่าเสียงเชียร์ของทุกคนจะเป็นกำลังใจช่วยสาวน้อยนักกีตาร์นะครับโอเค อัพครับผมฟังเพลงกีตาร์3เพลงรับหัวใจดวงใหญ่20ดวง โอเคครับ อัพครับอัพครับเอ้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีทองครับผม เป็นระดับเป็นสีทองครับผมเป็นระดับโปรนะครับผม คงยังไม่มีใครเล่นถึงนี้มั้งเนี่ยโอเคจำนวนแฟนคลับถึง 100,000 คนนะครับผม โอ้โหต่อไปน่าจะถึง 500,000 มั้งถ้าจะไม่ผิด ต่อไปเราจะอัพเพื่อนบ้าโมอาครับผม อ้าวมาปัดเดียว โอ้ยวันนึงวัดนึงก็มาถึงเลยเพื่อนบ้าโมอาทักมาว่าก่อนหน้านี้ฉันเดินผ่านห้องเธอรู้ข่าวเข้าทำไมเธอยังไม่ส่งใบสมัครล่ะ อ๋อเธอจะสมัครเมื่อไหร่ล่ะเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ ฉันได้ยินว่าเธอต้องการแค่ใบสมัครทำเวลาก็พอ ฉันก็เลย เวลาคือแบบคิดก่อนนะ ว่าตัวเองคิดดูก่อนละกันเธอกังวลอะไรมากนักหรอเธอแค่ต้องส่งใบสมัครแล้วเลือกเพลงที่จะแสดงเท่านั้น มันไม่ยากจะขนาดนั้นนะ ฉันก็แค่ไม่มั่นใจตัวเองน่ะ ฉันไม่เคยเล่นกีตาร์ต่อหน้าคนขนาดนั้นมาก่อนเลยแล้วมันสำคัญตรงไหนล่ะถ้าเธอไม่เคยทำมาก่อนคราวนี้เธอต้องลองทำแล้ว มันก็จริงแต่ว่า ก็ได้ก็ได้ฉันคิดว่าเธอรีบสมัครให้เร็วที่สุดนะ ฉันตั้งตารอเธอเล่นสดเลยล่ะ บีบบังคับสุดๆอ่ะโอ้ย คือตอนนี้แม่งแบบกดดันอ่ะจริง คนที่เราเล่นอ่ะตัวเราโคตรกดดันไง สำนักกีตาร์เธอเป็นไงบ้างเอล ไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหม ทางนั้นเป็นไงบ้าง ฉันสบายดี ทุกอย่างที่นี่เป็นเหมือนเดิม ว่าแต่ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอจะเล่นกีตาร์โชว์ในโซเชียลมีเดียฉันจะเกือบเสียใจแล้วเนี่ยอ๋อ <laughs> ขอโทษที มีเพื่อนคนหนึ่งช่วยฉันน่ะทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากเลย ฉันบอกเธอว่าแต่ก็ลืมไปซะได้ฉันรู้จักเธอดีงั้นก็ไม่เป็นไรละเธอคงเจอเพื่อนที่ดีสินะเล่าเรื่องของเธอให้ฟังหน่อยสิพวกเขาทุกคน คนดีกับฉันมากอ๋อดีใจที่เธอได้ยินอย่างนั้นเธอเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าช่วงนี้เธอต้องคิดเยอะ อ้าวและเพื่อนแอลก็เหมือนจะเข้าใจแล้วว่าคือตัวเราอะคิดเยอะอยู่เนี่ยอ๋อ ใช่ ฉันต้องมีเครื่องคิดนั้นจริงๆเล่าให้ฉันฟังได้ไหม ได้สิ ที่โรงเรียนของฉันกำลังจะมีงานโรงเรียน และเพื่อนๆก็อยากดูฉันแสดงบนเวที แต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากแสดงหรอกนะ แต่พอคิดว่าจะแสดงแล้วฉันไม่รู้สึกมั่นใจในตัวเองเลยอ๋ออย่างนี้เองเธออยากแสดงในงานโรงเรียนหรือเปล่า เอออยากสิ งั้นเธอก็ไม่เป็นไรหรอก เรื่องที่เธอกังวลเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่ต้องรีบนะทำสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองพอ ไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงฉันสนับสนุนเธอตลอดเสมอ <laughs> โอ้ติดขัดอีกแล้วขอโทษดิฉันจะสนับสนุนเธอตลอดเสมอ แอล ขอบใจมากนะ เธอช่วยได้เยอะเลย ไม่เป็นไรจ้ะ เธอปรึกษาฉันได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายฉันก็จะรับฟังเธอ กลับมาเยี่ยมฉันสิ เราจะได้พูดคุยกัน โอเคไว้ว่างๆฉันจะไปเยี่ยมนะ ขอบใจมากเลยสำหรับวันนี้โชคดีนะสาวนักกีตาร์ เอาละครับผม แอลเป็นคนแบบว่าเหมือนจะแบบปัดแบบคือแบบเป็นที่ระบายอ่ะ การที่มีเพื่อนอย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เอาจริงๆ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะอัพเพื่อนของจอยครับผม โอ้ยเวล813ครับผมโอ้โห เวลขึ้นไวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะอัพไปที่สาวนักกีตาร์ครับผมโอ้ยอัพได้แค่นี้เหรอโธ่ ขอดูกีตาร์หน่อยเอ้ยขอดูเพลงหน่อยเพลงโอ้โหระดับไอเลยเหรอ เอาละเดี๋ยวเราจะไปอัพ ผมจะไปตรงเขาเรียกว่า นี่ เรารออัพนี่ครับผมโต๊ะขาตั้งกับนาฬิกาปลุกเรารอเอาตัวนี้ส่วนสาวนักกีตาร์ผมที่ผมจะเอาตุ๊กตากำมะหยี่พิโก้นะครับผม อัพครับ เอาโอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่โอเคเราอัพมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาต่อไปเราจะไปที่ผู้ติดตามต่อ บทลบประธานนักเรียนเลยครับผมเพื่อเริ่มเนื้อเรื่องต่อไป เอาละ โอเค อัพของขวัญครับ เพื่อนบ้านโมอา พ่อเหอะ หา ถ้าเธอไม่อยากแสดงบนเวทีเธอไม่น่าจะพูดอะไรตั้งแรกนี่เธอคิดล้อเล่นกับฉันเหรอ อย่านะไม่เปล่านะไม่ ตอบแบบครึ่งกลางทุกทีตั้งกำแพงตรงคุยเรื่องต่างๆทุกทีมีคนถามอะไรตรงๆก็งอทุกทีทวงเวลาในการแสดงเหรอบอกว่าเธอไม่มั่นใจพองั้นเหรอ การเล่นดนตรีโดยไม่มีความมั่นใจในแบบนั้นน่ะเธอคิดว่าจะไปส่งผลต่อเพลงของเธอหรือเปล่า เรื่องนั้น ถ้าเธอไม่คิดเลยว่าเธอก็ควรเลิกเล่นกีตาร์ซะเธอไม่ได้แย่เธอแค่ไม่สมบูรณ์แบบ การสนับสนุนแบบไร้เงื่อนไขจากคนรอบข้างอ่ะจะไปหลบอยู่หลังดิฉันผิดหวังมากนะถ้าเกิดเธอทำอย่างนี้อีกเธอเลิกเล่นไปซะ